สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสุหมงสุบอนสบายดี ยามบายบายพี่น้อง พอพอกับส่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ โอ้โทษพี่น้องเอ้ย เปิดมากกับพ่อกับ ความแห้งแล้ง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง สบายดีแม่หนูน้อย
สวัสดีพี่น้อง
ได้อหยัง
ได้จิกกระจัน
หื
ได้จิกจัน
ประมาณจากตัว
ข้าวสามสิบนี่แหละ นั่นสามสิบ
เอามาฝากใครบัดเนี่ย
เขาฝากหนูน้อย
เนื้อแล้วกินวะ
เรา
ว่าได้ขัวหมอกินได้เฮ้ยว่าขัวเหมือนเอ้ย
เออบอกแม่ว่ากูไอ้กินเลย
เออ หมอกินได้
อันนี้มุกมุกไข่ปลา
หมอไข่ปลาน้องแอนจี้ได้มา
ผสมปลา
กับสมป่าบ่ งานน้อยเห็ดสมป่าพี่น้อง เป็นชื่อสมป่า
ตัวฟองหมักหมอ
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้อซีมเลยเด้อหน่อย
สองหมากเศร้าบาทมันหมากละสิบบาทพี่น้องเอ้ยโพดโพเนาะ
หมักเอาสิบบาทเนาะ เบิ้ง เบิ้งก่อนนะ เออพอได้กินเลย
หึ พอดีวะ อืม
บ่แก้บ่ แก้เนาะ
เออแกะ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  เอากาบมันไว้ให้งัว เมื่อพวกเขาเจ้าแกะเขาเจ้าถิ่มซื้อได้ฮะ
อืม
เอาไว้ให้งัว
อืม
ได้จักจันพี่น้องประมาณสิบเศร้าตัวนี่แหละมาฝาก สุเพิ่น กับมะขามโพด น้อยหมอกินอยู่ได้ขัวให้มามื้อน่าจะขัวเด้ หมอก็กินหมอว่าแซ่บ ขี่รถเมื่อนำกันหมอก็ว่าเขาอยากกินอีกเด้พอดา
ว่าสิซื้อกินเอง
ข้าวโพดนะกินบ่ลง
สิบลง
ไปให้ลูกสาว
ของเป่า
สองแนวนี้สามแนวนี้
ตอนนี้แล้วก็เสื้อผ้า
เสื้อผ้ามือให้หนูน้อยอืม
เสื้อผ้าเมื่อให้หน่อยเพื่อเพิ่นอยากใส่ ไปเล่นสงกรานต์
โอ้ยังบ่ทันได้ฮอดก็ได้ ทันได้ฮอดก็อยากเล่นนะบ่หนูน้อย
<laughs> ฝากแม่
แต่เธอแว่นเราอีก
แว่น มอง
โอ้ นี่หนูลุงอยู่พาไปเที่ยวจักมื้อได้ดอก ไปเที่ยวก่อนสงกรานต์คนจังบ่หลาย เนาะไปพี่น้องมาพบพ่อกันอยู่บ้านหลังสีเขียวพุ่นแหละ <coughs> มาหอดแล้วพี่น้องหอดบ้านหลังสีเขียวแล้วหาเครื่องเงียบแทะเด็กๆไปใส่เบิดเนาะหึคือเงียบแทะเห็นแต่รถอีลุงจอดอยู่นะทางนอกก็บ่มีผู้ใดทางในก็คือเงียบมิดจีรีอยู่แท้เรียกว่าสเพิ่นพากันเข้าไปรีอยู่ห้องแอร์ผมอยากพี่น้องหึไปเข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยไปทางใดกันเบิดถ้าเห็นแต่เกิบช้อนๆอยู่สงสัยอยู่ในนี่วะมีไผพี่น้องเอ้ยเห็นแต่อูน้องเติ้นเต็มอยู่นี่ปะยักก๊อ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 กบ่ได้ล็อกวะ
อ่า
ว้าที่ดูไปทางไหนเบิด
โอ้ยน้องเอ้ย
อีกิโนะ
ดีเนาะเจ้าไปนอนอยู่ห้องหัวห้องก็ออกมานี่แหละ
เออเอาหนูน้อยบ่อยู่นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยมาหาหน่อยก็รับ
อยู่แต่หนูใหญ่พี่น้องอยู่แต่หนูใหญ่
รับ
พี่เทนสวัสดีครับหนูน้อยสวัสดีจ้า
แกสิเอา
เอาไว้เอาไว้แม่เอาไว้แม่โทรศัพท์เอาไว้ไหม
เอาความมาดิ
บ่แล้วค่อยเอามาเครื่องมาให้เจ้ายัน
อือเครื่องหยัง
เอาไปไว้ก่อนไปไว้
ไม่อยากมีอ่ะ
ฮะอย่างเมื่อ
นี่
เอา
อะไรสิ
น้ำสวัสดีค่ะไปพี่มากินข้าวโพดน้ำน่องอีกไหม
สบายดีปะลูก
เดี๋ยวเห็นไหมพอถือเห็นไหม
มาเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกเลยตกเงื่อนตกเงื่อนโอ้โอ้ยเสียวดินี่นี่มาเบิ่งดูนี่ข้าวโพดนี่แม่มังอ่อนอาหารนี่ป้าพี่เทนคือเงินหลายแท้ฮะคือตังเยอะแท้เบิ่งดูนี่หลายมาเบิ่งดูนี่เร็วๆใครใครใครจะให้อ้ายเอื้อยกินน้ำเนี่ยปรุงไว้ปรุงไว้ใส่หมอนนะโทรศัพท์นะโอ้ใส่บอลโลดผู้เอาไว้เอามามาเอ้ยนะมามากินข้าวโพดน้ำหนองมาเร็วๆโอ้สินแม่นะฮะสินแม่สินแม่ให้แม่ให้ให้พ่อดาเอาไปยิบให้นี่ข้าวโพดเนี่ยให้ไปติ้งขวดสุกินเด้อ
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
มีอยู่นี่เออ อิหยังน่ะเออมกอะนะสมปลา
เล่น
สมปลาก็มกไข่ปลา มาเล่นแน่ อันนี้แม่นี่หักหักหัก มาข่อยหักมาเบิ้งใส่ขาตั้งกล้องก่อนปลาลุงเลยแป๊บนึง ตั้งกล้องก่อน โอ้เปลี่ยนกันขี้วะเดี๋ยวนี้ อะไร <laughs> เอาเบิ้ง มา มาพี่ไปเทศนะพี่มาเดี๋ยวป้าเอาเอาพวกให้
ไปนั่นนี่อะไรตัวเนี้ย
นี่ ฮะ
ไปนั่นนี่
เพิ่งไว้จะไปตัวนั้นนะ
มันพิษ
โอ้เก่ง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 พี่เทน เอาพวกลูก
ขอว่าเอาไหนด้วย
ครับผม ฮะ
ขอว่าเอาไหน
หมอใหญ่ป่ะ เอาหน้าเอาหน้าแถว เว้ยบ๊อบ ตัวนี้ใช้ตู้ไว้เด้อหนูหน่อยเอ้ย
เดิน
ใช้ตู้ไว้อันนี้อันนี้แม่อ่อนอันนี้สิ่งแม่อ่อนอาจารย์จันพอดีใช้ตู้ไว้เด้อ
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
ใครซื้อมา ประเทศซื้อมาบอกคอยคอยไปติดเองเนี่ยนี่นะ
ชื่อน้ำไอ้มวย ชื่อน้ำไอ้มวย
เออคอยไปติดเองในไลน์เลยนะ
ไม่เด็
โดย ได้ ทั้งเบิร์ดได้เจ็ดสิบสองตัว
เปล่า
<laughs> แม่ตังติดมือเบา ดำหมดเลย เต็มเต็มเลย ไปจะกินอีกนี่ เอาไว้เด้อเอาไว้เด้อ แม่หมอซื้อสองหน่วยแล้ว เก้าบาท แม่ว่าสิกินแม่บอกกินบ่ลงเอามาให้หนูน้อยกับหลาน โอ้ยขอใช้ตู้ไว้ก่อน จันออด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 อยู่เล่นมาใช่ อันนี้เนาะเอาเล่นบ่ใช้ตู้ก็ยาวเป็น ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนโพดฮ้อนโพด ฮะ
ไปเยอะ
เจ้าชายเขาไปน้ำ ระวังต่ำกันเลย
ว้าว
<laughs> โดย พี่เทนคือบอกกินพี่เทน
ไปอยากไปนี่ไปเยอะ
เฮ้ยเราบอกไปแล้วมันแดด อร่อยเปล่าครับ หวานอยู่ป่ะครับ มันห่อนเด็กหน่อยออกแต่เฮือนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่พากันเข้าไปอยู่ห้องแอร์ห้องพัดลม มันร้อนข้าวโพดอยู่ไทยกับหวานอยู่ป่ะครับ หวานเหมือนกันเนาะ <laughs> ขี่รถน้องจะได้น้องเติ้ลง่ายกับญาติกันขี่ได้นี่ <laughs> น้องเติ้ลและสิญาติเอื้อยบัดนี้เอื้อยสิไปญาติน้องขี่แล้ว น้องเติ้ลน้องตี้รับอยู่พูรับอยู่ห้องพู
อยู่
ค่อยไปส่องมึงแล้วใดนี่
จะไปถามแผล
ค่อยไปส่องมึงแล้วขอเดียวว่าเจ้าอยู่ห้องไม่ติ้ง
จะคือห้องออกห้องแม่
ไม่ติ้งว่าผู้อยู่ห้อง อยู่ห้องประเทศพู เห็นแต่ไอเทนอยู่พูกับน้องตี้น้องเติ้ล
แต่ฉันรับ
ไอเทนรับ ไปแล้วบุญนะไร ไปแล้วงานลูกจีน้อยนะฮะ มื้อแรงสิไป โดย กลางเว้นจะบ่ได้ไปบ่ กลางเว้นจะบ่ได้ไปติ เอา สิพาไปแต่กลางคืน อืม สิขี่รถยังไป
รถจักร
ลุงสิลุงสิพาขี่รถใหญ่ไปบ่
รถจักร
รถจักรไผสิพาไปประเทศ
น้องเติ้ลนะ
ฮะ
น้องเติ้ลนะอยู่เฮือนกับประเทศ
น้องเติ้ลสิอยู่ให้ประเทศ
ประเทศเผาน้องเติ้ล
ฟ้าเท่าแม่ติ้งพอสินไป ฟ้าเท่าทีมงานพอลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนสิออกงานมาซั่น <laughs> โอ้ วันอาทิตย์บ่ลุงสิพาไปสวนน้ำนะ โดย
จะมาเมื่อวันเสาร์เลยจะมานอน
มื้ออื่นแล้ววันเสาร์
ไม่มีอะไรช่วย
มื้ออื่นแล้ววันเสาร์ ประเทศได้ประเทศมาแล้วบ่แต่งงานบ้านลุงกี่น้อยนะ
แต่งงานเลยใช่
เรามาแล้ว งานเฮือนลุงกี่น้อยนั่น
เรามาเลยจะกลับไปใช้แล้วนอนอยู่
เออ เดี๋ยวเบิ่งขอยสิอันเอานี่ไว้ ทงสินแม่มึงอ่อน
จะเอาไม่ยังคนเบิ่ง
ลืม นี่คือเสียงจักจั่นอยู่เลย ไม่ติ้งชื่อน้ำเออมวยบ่ หลายบ่ โดยเอาไว้สำหรับก่อนพี่นี่พี่น้อง <laughs> พี่นี่บ่าวะพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุคน สมองสุวรรณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเจ้าสิเมื่อน้ำข่อยติลูก
อยาก
ฮะ
อยาก
เมื่อมือแรงได้สิไปบุญซะ
มาม่ากับ
มืออื่นอย่างเมื่อมืออื่นอย่างเมื่อ วันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายด
มาอื่นมาเมื่อหรอ
ี